สวัสดีค่ะ Hi Hi วันนี้ที่อินเดียนะคะ วันนี้มาดามสายฮาจะพาแม่หมวยไปมูที่วัดเอ่อไปนิรา Temple นะคะ แต่ว่าข้างในจะไม่สามารถถ่ายภาพหรือวิดีโอได้ แต่แม่หมวยจะเก็บภาพด้านหน้ามาให้นะคะ สวัสดีค่ะ Good morning นะ
สวัสดีค่ะ อยู่ที่อินเดีย Day สองแล้วนะคะกำลังจะมารับประทานอาหารเช้ากันนะคะ
ค่ะ
breakfast ออกเสียงไม่ถูกก็อย่าหัวเราะกันนะจ๊ะ อาหารของเขาก็จะไม่ค่อยมีเนื้อสัตว์นะคะ ส่วนใหญ่จะทำมาจากพืชนะคะ สิ่งที่มาดามตักอยู่น่าจะเป็นซุปนะคะ
ค่ะ
ทานกับไข่ต้มนะคะ ผลไม้ของเขาเขาก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็ก ๆ ทุกอย่างเลยนะคะ รสชาติอาหารก็พอทานได้นะคะ บางอย่างก็ทานไม่ได้นะคะ เพราะว่าเครื่องเทศค่อนข้างจะฉุนนะคะ ในบางอย่างเราก็ไม่สามารถทานได้นะ เราไม่คุ้น ส่วนมาดามกำลังชิมนั้นก็คือชาอินเดียนะคะ หวานแบบตัดขาเลยจ้า ในส่วนของลูกโป่งนั้นนะคะ เขากำลังตกแต่งนะคะ เป็นวันชาติของอินเดียค่ะ วันนี้แผนแรกของเรานะคะ
ค่ะ
มาดามจะพาไปวัดขาวนะคะนิรา Temple นะคะ เป็นวัดที่ค่อนข้างศักดิ์สิทธิ์มากอยู่บนเขานะคะ ไม่สามารถถ่ายภาพได้เลย แม่หมวยก็จะถ่ายวิวข้างทางมาให้ดูนะคะ จะพยายามดูวัฒนธรรมของเขาการกินการอยู่จะได้นำมาบอกต่อเล่าต่อให้เพื่อนๆได้ฟังนะคะ คนที่อยู่บนป้ายส่วนใหญ่จะเป็นนักการเมืองท้องถิ่นนะคะ มาดามบอกว่าแบบนี้แม่หมวยแอบเก็บภาพด้านหน้ามาฝากนะคะ สวยงามมากค่ะ